มันคิดว่าแบบ คิดว่าจะไหวอะ
เออคิดว่าจะไหวใช่ก็เลยแบบ
มันมั่นใจในตัวเองเกินไปเบียร์มันจุกแบบว่า
คือถ้ามันไม่
ไม่สนว่าผีอะไรอ่ะ
ถ้าไฟมันไม่ดับอ่ะเบียร์ว่าลุงน่าจะจุกได้แหละแต่ไฟมันดับ
อ๋อไฟมันไม่ดับเดี๋ยวไฟมันโดนพังไป
ก็นั่นแหละไฟมันดับอยู่ไง
ผีแม่ง
มันไม่เกี่ยวกับฟงกับไฟมันเกี่ยวความมั่นใจลุง
เออใช่ใช่
แต่ลุงมันเห็นมันเดินช้ามันเลยชะล่าใจ
ใช่ใช่ ก็เลยไม่ได้จุดธูปก็เลยแตกไปเลย เสียธูปฟรีเลยและได้อีกหนึ่งศพด้วยเฮ้ย
อะไร
อ๋อพอโยนกางเขนสวนอัดนะ
มึงจะเฮ้ยทำไมเนี่ยกูตกใจเลย
นึกว่าผีโยนของจากเคาน์เตอร์ลงใส่เมื่อกี้ กระดูกอยู่ห้องอะไรวะห้องครัวครับ
ฮะ
เปิดไฟก่อนแอบก่อนเดี๋ยวแม่งก็ล่าละ แหวบ ล่าดีว่ะ เสียงเกิด น่าอยู่แถวฮอลเวย์แล้วปะเนี่ย
ไกลมากอ่ะเบียร์ได้ยินเสียง
ไม่ อยู่นะ พอ
เดี๋ยวนะ
ลงรถ
เว้ยไม่หนีนะ
ฮอลเวย์ไม่มีผีเหรอ
ไม่มี
แต่ว่าใต้ดินเหรอวะ
ใช่เบียร์ได้ยินเสียงเท้าแต่ว่าไฟแถวเนี้ยไม่กระพริบแล้วพลอยก็ไม่เห็นผีด้วย
ว่าใต้ดินแน่เลยเพราะว่าผมน่าอยู่เหนือใต้ดินก็เลยได้ยินเสียงมันเดินมาอยู่ใต้ดินมั้ง
ขึ้นมาละ
โอเคอยู่ใต้ดินจริงนะ อ่ะเลิกล่าเหรอ
อืม
โอเค เดี๋ยวพลอยดูให้หน่อยนะว่าผีออกมาจากห้อง ผีออกมาจากในห้องมาพลอยหรือว่าเดินออกมาจากไอ้นี่อ่ะ
ไหนอะ
ผมวางกล้องข้างล่างให้แล้วตัวหนึ่ง
ข้างล่างข้างล่างพลอย
โอ้ไฟกระพริบข้างบนอะ
What
เมื่อกี้ผีเหรอเมื่อกี้ไม่ใช่เขานะ
นี่ลุง
ฮะ
อ๋อมาจากข้างล่าง
มาจากข้างล่างจริง
อ้าววะ
ไฟกระพริบข้างบนอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวมึงเป็นไรจูเหรอ เฮ้ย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 
มันผ่านกล้องอ๋อมันไม่ได้เดินผ่านกล้อง
กูจะมาหากูในที่แอบกูตกใจหมดเลย
ลงไปใต้ดิน
เมื่อกี้ว่าจะกล้องไปให้พลอยดูให้ก่อนว่ามันออกมาจากห้องไหนจะได้เซ็ตของถูก
เออก็แล้ว
โอเค เมื่อกี้มันเดินจากใต้ดินป่ะเบียร์
ใช่
ใช่
อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวรอให้พลอยดูห้องให้เรียบร้อยก่อนเพราะเดี๋ยวมันก็น่าจะล่าแล้ว
EMF ผ่าน
โอเค เดี๋ยวมึงล่าแล้วนี่ พี่ออกมาจากห้องป่ะพลอย
ไม่
ห้องในใช่ไหมโอเคโอเค
เฮ้ยเมื่อกี้ออกเหรอ ออกหรือหิมะ
หิมะหิมะเบียร์
ผีออกจากห้องใน เลิกล่าแล้วสินะ กางเขนก่อนเลยเอาเบียร์หยิบมาแล้วนี่หว่า โอเคอันเดียวก็น่าพอเดี๋ยวเขาไปหยิบเพิ่มอีกอันหนึ่ง อุ้ย กางเขนไหม
ไม่มีคนออก
โอเค
ดอท
โอเคมีดอท เบียร์หยิบไม้เขียนอีกอันหนึ่งไปแล้วเนาะ
เอามาแล้วครับ ออบคอยบอกออบ
โอเคมีออฟ
ออกมาน้อยนึงอ่ะ มีลายจูด้วยฮะ
เฮ้ย
อยู่ข้างหลังลุงอ่ะ
โอ้โห Are you here?
ล้านหลังเลยเมื่อกี้กูรู้สึกได้
Are you here? Are you here? ไม้เขียนอีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะ
หน้าห้องครับ
Are you here? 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 เอ้ย ไม่ต้องรักกูขนาดนี้ก็ได้ มันเป็นยูเลเหรอวะ ไม่น่าใช่ ถ้าเป็นยูเลต้องมี freezing อ่ะนี่หว่า
มีใครวางแค่ม่วงไว้ยังอะ
ยังนะครับกำลังไปหยิบ ถ้ามีแท่งม่วงเป็นตัวอะไรเหรอพลอย
แบนชีไง
โอเค
แต่ไม่น่าใช่บัญชี
เออ
แต่ก็ไม่แน่อาจจะล็อกลง
ตัวไก่ก็ไม่เห็นตอบหรือว่าต้องให้เบียร์คุยคนวะ เออร้อยเบียร์คุยคน ฮะ ไม่เห็นหลอกผมนะเบียร์
นิ้วมือ
เบียร์มันหลอกกูรัวๆเลยตอนกูอยู่ข้างล่างเมื่อกี้
รอยนิ้วมือรอยนิ้วมือรอยนิ้วมือ
โอเคมันเป็นบัญชีจริงด้วย
เฮ้ยล่าเบียร์ เฮ้ยหลอกดีกว่าหลอกใครวะ
หลอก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 เบียร์หลอกเบียร์ผมอยู่นอกบ้านมันเลยต้องหลอกเบียร์แทน นะกลับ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 
มียกไหล่เลยเมื่อกี้
แต่ผมยกไปก่อนเบียร์แล้ว
เลยไม่บอกว่าไม่ใช่บัญชีไง
มันแสดงว่ามันล็อกลุงไง
เออหลอกผมสองสามทีตอนอยู่ข้างล่างอ่ะ
ตอบยัง
โอเคหาหลักฐานครบได้ ตัวนี้ไม่ย้ายห้องเนาะ
ไม่ย้ายเลย
เออไม่ย้ายเลยทำไมวะ หรือเพราะโปรไกด์ของมีให้โยนเยอะก็เลยย้ายไปเรื่อย